สวัสดีครับครับท่านผู้ฟังครับ
ค่ะค่ะพี่กันครับเป็นยังไงบ้างสำหรับในเรื่องราวช่องทางการลงทุนในช่วงนี้ค่ะ
ก็ตลาดหุ้นเองก็ยัง concern เกี่ยวกับยุโรปอยู่นะครับจะเห็นว่าก็
ค่ะ
1170 1160 ก็เป็นไปตามแนวรับแนวต้านนะครับในช่วงนี้นะครับแต่ที่อย่างที่ทราบว่า
ค่ะ
คุณหมออาทิตย์นี้ก็ Windows Dressing ถูกไหมครับออกฤทธิ์ออกเดชพอสมควรทีเดียว
ค่ะ ประคองตลาดอยู่ค่ะ
ครับพอตลาดอยู่ก็ทำให้ตลาดตอนนี้ยืนอยู่ได้ตอนนี้นะครับแต่ทุกคนถึงแม้จะหมดหวังไปกับ
ค่ะ
อะไร EU Summit อยู่บ้างนะครับ
ค่ะ
คาดว่าไม่น่าจะมีอะไรออกมาใหม่นะฮะ ก็ยังทำให้ตลาดยืนได้ในขณะที่เราคุยกันก็เพราะว่าตัว Windows Dressing อยู่ครับ
งั้นกลยุทธ์ในช่วง Windows Dressing นี่ต้องทำตัวอย่างไรคะ
จริงก็จะวิ่งในกรอบแคบๆอย่างวันที่จะเห็นนะครับวันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีของตลาดหุ้นในช่วงนี้ครับมันจะวิ่งในช่วงแคบๆอย่างนี้ครับทีนี้มันวิ่งคืออะไรมัน
ค่ะ
sideway ไปนี่นะครับ sideway ไปหาข่าวนะครับข่าวที่อยู่คือข่าวอะไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ข่าวที่รออยู่เนี่ยสำหรับเดือนหน้านะครับเดือนหน้าก็จะเป็นเดือนของการประกาศผลประกอบการแล้ว นะครับประกอบการ นะครับจะส่วนใหญ่จะประกาศวันที่ 20 ถึง 25 นะครับ
ค่ะ
สำหรับแล้วช่วงปลายเดือนก็น่าจะเป็นพวกกลุ่มพลังงานปิโตรนะครับแล้วต่อไปก็เป็นช่วงในเดือนสิงหาก็จะเป็นเรื่องของกลุ่มอื่นๆอาหารค้าปลีก
ค่ะ
นะครับฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเทรดไปประมาณนี้ครับอาทิตย์ สองอาทิตย์เดือนหน้านะครับเดี๋ยวก็เข้าเก็งกำไรในกลุ่มแบงค์นะครับซึ่งการดำเนินงานทางฟินันเซียสหรัฐมองว่าก็ออกมาก็น่าจะใกล้เคียงกับ quarter หนึ่งนะครับแต่ก็ดีกว่าเพราะปกติแล้ว
ค่ะ
quarter สองจะเป็น low season ของทุกของแบงค์เขา
ค่ะ
นะครับแต่ก็น่าจะออกมากำไรทรงๆนะครับ ส่วนปลายเดือนกลุ่มพลังงานปิโตรก็กำไรอาจจะ drop ไปบ้างนะครับสำหรับในช่วงปลายเดือนสิงหาเนี่ยกลุ่มพวกอาหารค้าปลีกบันเทิงอิเล็กทรอนิกส์รับเหมาน่าจะดีขึ้น
ปลายเดือนสิงหาใช่ไหมคะพี่กัน
ครับสำหรับปลายเดือนสิงหาเร็วๆนี้ก็จะเป็นแบงก์ก่อน20 ถึง 25เนี่ยครับ
25กรกฎาแบงค์เนาะ
ตอนนี้ก็ผมว่าตอนนี้ใครถ้าเกิดวันไหนหุ้นลงแบงก์ลงมาแรงๆนะครับลองเข้าไปดูได้เลยตอนนี้
ค่ะพี่กันชอบแบงค์ไหนมากที่สุดใน 10-20 แบงค์นี้นะคะ
ถ้าเป็นไปได้ก็คงเป็นแบงก์แบบไหม K-Bank นะ BBL อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมว่าได้นะครับ
ถ้าเป็นสีแดงถึงจะเข้าซื้อหรือว่าราคาพี่กันให้ปะ
แล้วครับก็ดักตอนถ้ามันวันไหนมันลงเยอะๆแล้วเราก็ยังไม่รู้ว่า EU Summit นี่มันจะคือไม่มีอะไรออกมาใหม่อาจจะผิดหวังแล้วลงมาปรับตัวก็ได้ถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะดูแล้ว
เก็บ
เยอรมันเองก็ค้านเหลือเกินการออกยูโรบอนด์นะครับ
ค่ะ
เพราะไม่ทราบหรือยังว่าเขาค้านเพราะอะไรทราบไหม
เดี๋ยวเยอรมันเขาต้องปะทะกับอิตาลีหรือเปล่านะ
น่าเป็นไปได้นะครับงั้นเราเชียร์ประเทศเจ้าหนี้เต็มที่นะเราเชื่อว่าคนมีตังค์น่าจะมีแรงดีกว่าอะไรเงี้ย
<laughs> เรามองมาอีกแบบหนึ่ง <laughs> ค่ะค่ะ ค่ะเออ
นะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ย ที่เขาไม่อยากยูโรบอนด์เนี่ยนะครับเพราะว่ามันต้องเอาเครดิตของตัวเองเอาเงินของตัวเองไปค้ำประกันประเทศอื่นด้วย
อืม ค่ะค่ะ
นะครับนั้นการออก
เพราะทุกคน
บอนด์รวมเนี่ยมันต้องใช้เหตุผลอย่างเงี้ยครับเอาเงินตัวเองบ้างเอาเครดิตตัวเองไปเยอรมันบอกไม่เอาดีกว่าอย่าออกอันนี้เลย
ค่ะ อ๋อ ไม่ยุ่งดีกว่า
แก้ไขปัญหาก่อนรัดเข็มขัดกันก่อน
อ
แล้วค่อืยมาคุยกันนั่นเหตุผลที่นายกเยอรมันแบบว่ายอมตายเลยที่ว่า
ม คือ อืม อืมไม่เกี่ยว
ค้านจุดเดชนะครับ
อืมแต่พี่กันยังให้ความกังวลในเรื่องราวของการแก้ไขปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจอยู่หรือเปล่าคะ
ก็ยังต้องตามครับยังต้องตามผมว่ามันก็มากระทบกระเทือนได้อยู่ตลอดนะ
อ๋อต้องตาม ค่ะค่ะ
ถ้าสังเกตดูต้นเดือนเนี่ยเราก็แบบเชื่อมั่นในการประชุมเหลือเกินนะครับมีประชุมอะไรหุ้นขึ้นตลอดเลย
ค่ะค่ะ อืม
นะครับถ้าจำได้แต่ตอนนี้ยังไม่ทันประชุมเลยผิดหวังแล้วนะครับ
ค่ะ
มันไม่มันกับต้นเดือนเลยอะ
อืม
นะครับงั้นความคาดหวังตรงนี้มันน้อยลงมันอาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ออกมาก็ได้
ค่ะก็อาจจะไม่มีอะไรเลยหรือว่าอาจจะทำให้หุ้นตกใจก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็คือการไม่มีอะไรเลยเนี่ยมันก็กลายเป็นว่า มันก็เหมือนกับตลาดรับรู้ไปแล้วนะครับแล้วก็อย่างเงี้ยอย่างบางเดี๋ยวนี้นักวิเคราะห์ก็เริ่มมองกันแล้วนักเศรษฐศาสตร์ในต่างประเทศก็มองกันแล้วสุดท้ายก็น่าจะออกจากยูโรครับ ซึ่งอันนี้พอมันฟันธงมาอย่างนี้เนี่ยมันจะทำให้สถานการณ์ในการลงทุนก็เบาลง
ค่ะ
ครับเพราะมันถูกฟันธงมาแล้วอย่างนั้น
อืม
นะงั้นช่วงนี้ถ้าเกิดอย่างที่ผมครับช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยถ้าลงแรงๆอ่ะจ้องแบงค์ดีๆก่อนเลย
อืมจ้องแบงค์ไว้เลยนะถ้าลงหนัก
เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วเดี๋ยวเขาจะมีการประกาศงบกัน
ๆค่ะ แล้วมันจะลงไหมถ้าไม่ลงแล้วคะพี่กันคะ
ลงสิครับ โอ้
<laughs> พี่กันรู้ได้ยังไงเรา
ถ้าพูดขึ้นทุกวันบอกแล้วไม่ต้องมีเลยครับซื้อไปพรุ่งนี้ขายซื้อไปพรุ่งนี้ขาย
อ๋อ
ครับมีครับมีวันลงบ้างครับ
เนาะมันจะขึ้นได้ทุกวันอย่างไรล่ะ
ครับ บางวันเนี่ยเดี๋ยวช่วงพอหุ้นมันขึ้นมันก็เลยแบบดูโอ้หุ้นจะมีวันลงไหมเนี่ยแปลว่าคุณม่อนตกรถเนี่ยรอบ
อะจี้ <laughs> รู้ด้วยเหรอคะ
<laughs>
<laughs> หมายก็พี่กันบอ
รู้ฟังน้ำเสียงดูรู้ไอ้สงสัยจะตกรถ
กว่าให้เก็บตังค์ไว้ไง
ก็บางช่วงเนี่ยคือตรงนี้นะเดี๋ยวลงมาก็ซื้อเล่น trading แต่ตอนนี้ trading อาจจะรอบกว้างขึ้น
ค่ะค่ะคือ
นะครับอาจจะไม่ใช่สั้นๆละเพราะมันจะกว้างขึ้น
อ๋อพี่กันกะว่าถ้าหุ้นตกหนักๆนี่สักเมื่อไหร่ยังไงล่ะ
ผมว่านะก็คือ1150อย่างเงี้ยรับได้เซ็ตนะครับ
ค่ะอ๋อ ดัชนีที่11150นะคะ
ครับ
รับได้ในจุดนั้นนะคะ
1150 รับได้ครับครับ
อืมตอนนี้ก็เหลือ20จุดนะคะพี่กันตอนนี้ผ่าน170นะคะ
ไม่จุดนั้น เป็นไปได้เดี๋ยวพอลงมาคือพอลงมาแถวนั้นมันจะไม่มอง1150แล้วมันมองไป1140ไปอีก
อ๋อมันมีให้มองแต่ละระดับ
ครับครับมันเป็นกรอบอย่างนั้นนะจริงก็มีแรงรับทีหนึ่งที่1163นะครับ
อ๋อ1163
ครับลองไปดู11เอาผมให้อย่างนี้ก็ได้1163ดูซิมันเด้งไหมนะครับ
เอ๊ะเมื่อวันนี้ลงไปหนักสุด1160นะคะ
ครับแต่มันไม่ใช่ปิดนี่ครับเวลาเขาลงตอนปิดนะครับ
อ๋อต้องดูตอนปิดนะคะ
ครับครับ
แล้วก็เด้งกลับมา1170ก็10จุด
ครับครับ
ส่วนต่างแกว่งนะคะ
แรงครับหนึ่งที่จริง1170นี่ก็แรงต้านสำคัญนะ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวผ่านไปก็1175
1175ของพี่กันเนาะตามต่อ
ครับครับอย่างนั้นช่วงนี้อย่างที่บอกไม่จำเป็นต้องรีบร้อนนะครับถ้าเกิดมันไหนไม่ลบก็อย่าเพิ่งซื้อ
ค่ะ
trading เท่านั้นเอง
อืมอืม
รอฉวยจังหวะเอาได้
ค่ะ แล้วหุ้นที่ Windows Dressing น่าจะเป็นวันนี้วันที่ 29
มันก็มีก็มันก็ทำมาตลอดช่วงนี้นะครับจะเห็นว่าวันนี้ก็ สื่อสารก็ขึ้นมาแบงก์ก็มีบ้างก็ทยอยทำกันมาตลอดผมว่านะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับช่วง 2-3 วันมาเนี่ยครับที่บวก
อืม อืมอืมพวกหุ้นกลุ่มพวกกระทรวงการคลังถือหุ้นใหญ่ๆนี่ขึ้นกันหมดเลยไหมคะ
ตัวไม่แน่ใจตอนนี้ไม่ได้ตามตรงนี้แต่ก็เป็นไปได้ครับก็ขึ้นกันหมด
ค่ะ เดี๋ยวงบส่งกระทรวงน้อยก็ได้นะ
<laughs> นั่นน่ะสิ ไปได้นี่ก็เป็นไปได้แต่ส่วนใหญ่ก็เนี่ยครับก็ทยอยกันมาถัดกันขึ้นมาอยู่ตลอดสัปดาห์นี้
ไหนนะ หุ้น ปตทนะของกระทรวงด้วยนะ
ปตท.วันนี้ก็ขึ้นครับซึ่งทั้งที่น้ำมันก็ยังไม่ค่อยใจนักเนาะ
การบินไทย ค่ะค่ะ
เปลี่ยนแปลงปตท.วันนี้เปลี่ยนแปลงไป 1.27%
ก็เด้งนะ
ก็ได้
เด้งเด้งเด้ง
ก็ขึ้นเหมือนกันแหละใช่ไหมพูดถึง
แนะนำหุ้นปตทยังไงคะถ้าเด้ง
ถ้าในช่วงนี้ผมก็น่าจะคือเรายังทยอยขายไปก่อนดีกว่าไหมขายไปก่อน
อ๋อปตทถ้าเด้งแล้วทยอยขาย
ครับครับเพราะเรามองอย่างนี้พลังงานเนี่ยปิโตรในช่วงยังไม่น่าจะดีครับ
ยังไม่น่าเข้าไปเก็บกลุ่มนี้นะคะ
ยังครับยังครับยังถ้ากลุ่มที่เก็บเนี่ยเรายัง
อ๋อค่ะ
recommend นะครับพวกกลุ่มค้าปลีกเนี่ยผมยัง
ค่ะ ค่ะค่ะ
recommend ต่อเนื่องนะ
แหมจำได้ CPO หุ้นของพี่ไง
กลุ่มอาหารค้าปลีกบันเทิงอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ใช่ใช่เนี่ยวันนี้3650ยังแย่งกันอยู่เลยเนี่ย
นะ <laughs> วันนี้เท่าไหร่คะ
3650ครับ
เอาเหรอพี่การให้รับตอนประมาณตอนนั้น33
ครับ
34
ประมาณนั้นฮะประมาณนั้น
ขายทิ้ง
แย่งกันคือ
ได้ยัง36 50อ่ะ
ถือไปก่อนดีกว่ามาหุ้นดีๆเราชอบเดี๋ยวไปทิ้งหุ้นดีไปซื้อหุ้นไม่ดีเข้ายุ่งเข้าไปใช้
อ๋อ
บางครั้งมีหุ้นดีต้องถือนะบางครั้งไปขายไปซื้อหุ้นอีก
ได้ CPO นี่พี่การให้ราคาเท่าไหร่คะ
อะไรนะครับ
CPO ให้ราคาเท่าไหร่คะเป้าหมายพี่
ทางพี่นันเซียเซราเราให้ไว้40ครับ
อ๋อก็ไม่เยอะเนาะ36อีก4 บาท
โอ้โหสำหรับคุณม่อนอาจจะไม่เยอะเลยครับขอโทษ44ครับ 44แล้วปรับเป็น44แล้ว
ค่ะค่ะ อ๋อ44แล้วนะคะ
ครับครับน่าจะเยอะนะแต่สำหรับคุณม่อนอาจจะดูนิดหน่อยอย่างเงี้ยมัน
ค่ะขึ้นไปอีกสัก 10 บาท อืมของมันต้อง
แล้วแต่ฐานะแล้วแต่ฐานะอะไรเงี้ย
แล้วแต่ฐานะ <laughs> ได้ได้ขอขึ้นการบินไทยก่อนนะพี่นะ
ครับครับ
การบินไทยยังขึ้นไม่ได้
อ๋อ ได้ข่าวจะไปเที่ยวแล้วนี่ใช่ไหม
อ่าใช่ค่ะพี่
โอ้น่าอิจฉา
เดี๋ยวซื้อของมาฝาก
ครับพอเลยรอทานเลยชอบอยู่แล้ว
ให้หุ้นเด็ดๆหน่อยนะจะได้มีตังค์เหลือเก็บ
ได้เดี๋ยวไปนี้คืนนี้จะไปจุดเทียนก่อน
ซื้อมาฝากพี่ได้ <laughs> ได้ขอบคุณค่ะ
ครับครับ
ค่ะ